มาดูมาดูมาดู อ่ะ
นายพลไปไหนเนี่ย
ไปปลดเข้าห้องน้ำครับ
เข้าห้องน้ำอยู่ครับแป๊บนึงครับ
ทางโน้นทาง
อ่ะผบใครใครจะผบเฮดทั้งหลายรบกวนอธิบายสรุปเรื่องเมื่อวานที่ผบเราได้คุยกันให้ทุกคนในนี้ได้ทราบกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะอ่ะผบอธิบายเลย
อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนทิศเหนือใหม่นะ ทิศเหนือผมขอตั้งไว้ตรงหน้าผู้นำนะ
อ่ะได้
โอเคเนาะ
ทิศเหนืออยู่ตรงทิศเหนืออยู่ตรงผมนะอ่ะ
รับทราบครับ
ครับผม
อ่า คือตอนที่ว่าพวกผมไปกันนะครับ ก็คือผมเจอทั้งหมดสามบังเกอร์ แล้วก็จุดแดงเนี่ย เป็นหอคอยน่าจะเป็นหอคอยที่ผลิตอะไรสักอย่าง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะแต่ไอจุดแดงนี่จะอยู่บนเกาะนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ตรงสีแดงอะครับ จะอยู่ที่เกาะเนาะส่วนการการที่ว่าผมตอนที่ว่าผมไปดูอะครับ ผมเริ่มจากจุดที่ว่าตรงนี้ครับที่ผมขยับอยู่เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นจุดเดียวที่ว่าต้องข้ามสะพานมาเชื่อมครับ จากจากสองจุดจากเหนือกับใต้ครับ ต้องข้ามสะพานมามาช่วยมาช่วยบังเกอร์ตรงนี้ ผมก็เลยมองว่าการเข้าตรงตรงจุดเนี้ยเป็นจุดแรก น่าจะดีสุดครับ แล้วก็
เข้าทาง
ปลอดภัยที่สุดด้วย
ก้อนนี้ได้ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก้อนที่ว่าอยู่ก้อนเดียวอ่าใช่เข้ากะเข้าเข้าทาง W ก่อนถูกนะครับ แล้วก็ตอนที่ว่าผมไปครับ ก็คือมีมีกับดักระเบิดพลุพวกกับดักพลุอะครับ เยอะมาก ทุกบังไอทุกบังเกอร์จะมีกับดักพลุอยู่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็มีซอมบี้อ่าผู้ติดเชื้อที่ใส่ชุดเป็นผู้พูดง่ายๆก็คือผู้ติดเชื้อทหารนะครับ ก็คืออยู่บริเวณบังเกอร์ ทุกบังเกอร์เลยครับผม แล้วก็คุณน็อกเจออะไรแล้วนะ
ครับ
มีคนวิทยุเนาะตอนนั้นเขาวิทยุว่าอะไรนะ
เอ่อทางผบเออทางทางผบนิกนะครับ
อ๋อผมจำได้พลนิกใช่ไหมอ่าอ่า
ได้แกะรหัสนะฮะคำเตือนเป็นรหัสของกองกำลังทหารฝั่งดีศูนย์นะครับผมต้องถามท่านว่าเป็นข้อความว่าอะไรครับ
ก็เขาส่งข้อความประมาณว่า มีคนเหยียบโดนกับดักของเรา พวกมันพบเจออ่าสู่ห้องทดลองทางชีวภาพของเราแล้ว ประมาณนี้นะ
คือใช่นายพลพูดถูกคือเหมือนกับว่าไอ้ป้อมสามป้อมเนี้ยมันป้องกันสีแดงอยู่สีแดงก็คือเกาะกลาง เกาะกลางน้ำดีศูนย์นะพวกนายเห็นไหม มันเหมือนเป็นการป้องกันอะไรอยู่นะ และเราก็เลยเชื่อว่าไอ้ป้อมทั้งสามป้อมเนี่ยนะ
อืม
มันน่าจะมีคีย์อะไรบางอย่างที่ จะทำให้เราเข้าไปที่จุดแดงได้นะ
คีย์เหรอ คีย์อะไรบางอย่างเหรอ
เพราะว่าแต่ที่นายพลบอกก็คือแปลข้อความได้ว่า เป็นฐานทัพชีวภาพอะไรเงี้ย
ฐานทัพชีวภาพ
เราไม่รู้ว่ามันเป็นฐานหรือมันเป็นทัพหรือมันเป็นห้องแลบเราไม่รู้เลยไงแต่มันเกี่ยวข้องกับคำว่าชีวภาพ อ่ะต่อ
ใช่แต่แต่ตอนที่พวกผมไปอ่ะคือกับดักที่เป็นกับดักภูอะครับก็คือพวกผมไม่ได้เหยียบกันเลยเพราะว่าพวกผมก็ดูพื้นดูดูตามพุ่มหญ้าอะไรแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะมีตัวเซ็นเซอร์อะไรแปลกๆที่ว่าสามารถอ่า
ท่านท่านนายพลไปยืนแทนผมก็ได้ครับ
ตรวจจับพวกเราตอนที่ว่าพวกเราเข้าไปตรงบังเกอร์ได้อะครับ
ครับผม
เพราะว่าที่ว่า
อ่าผมขออนุญาต
อ่า อ่าครับ
ท่านที่ที่ที่ท่านผบตรได้พูดถูกครับถ้าหากเราเข้าไปในเขตวง area ของเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเขาน่าจะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบว่ามีผู้ผู้บุกเข้ามาครับผมอ่ะต่อเลยครับท่าน
อ่าก็พอหลังจากนั้นก็จะตอนที่ว่าผม เริ่มจะถอยจากบังเกอร์ทางทิศ ดับเบิลยู อะครับจะขึ้นไปทางเหนือนะครับก็ มีการวิทยุมาตามที่นายพลนิกบอก พอหลังจากนั้นได้ไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็มีการยิง ลูกระเบิดเข้ามาใส่ทางพวกผม แล้วอาวุธเขาน่าจะแบบ ล้ำสมัยกว่าเราอะ จากการที่ว่าเขายิงมานี่คือแบบหลายหลายสิบลูกมากอะคือจำนวนยุทโธปกรณ์เขาน่าจะเยอะด้วยตรงนี้
ฉันเห็นผอบอ ที่ติดโกโปรแล้วฉันรู้สึกว่านั่นอาจจะไม่ใช่ปืนนะฉันรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นปืนใหญ่อะมันเหมือนปืนคกมากกว่านะ มันเหมือนปืนคกหรือไม่ก็
ใช่ใช่
airstrike ของเครื่องบินอะไรอย่างนั้นนะพวกเรา
ประมาณนั้นแล้วก็ วิธีการเข้าก็เดี๋ยวผมจะบอกเป็นวิธีการเข้าก่อนนะวิธีการตีแต่ละบังเกอร์นะครับบังเกอร์แต่ละบังเกอร์จะมีทางเข้าหนึ่งทางโดยทางเข้าหนึ่งทางจะหันไปหาจุด จุดกึ่งกลางก็คือจุดสีแดง เข้าใจกันนะฮะ แล้วเราจะตีครั้งแรกเราจะตีบังเกอร์ทาง
ครับเข้าใจครับ
W ทางทิศ W นะครับตีตรงนี้ให้แตกก่อนถูกไหมฮะ
ครับ
พอทางทิศ W แตกนะครับเราก็จะขึ้นไปทางทิศเหนือ เพราะว่าทางทิศเหนือเวลาเราขึ้นจากทิศ W ไปทิศเหนือครับตรงนั้นมันจะเป็นป่าเราสามารถใช้ป่าในการคุ้มกันได้นะครับคุ้มกันตัวเราให้ปลอดภัยได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราลงทางใต้อะครับมันมันอันตรายมากเพราะว่าทางใต้จากที่คุณน็อกบอกมาก็คือมันเป็นพื้นที่โล่งถูกไหมครับคุณน็อก
ครับเป็นพื้นที่โล่งบวกกับป่าแทรกแซงเล็กน้อยครับแต่เป็นพื้นที่โล่งจริงๆครับ
อ่าผมก็เลยมองว่าเราไปตีทางเหนือก่อนครับพอตีทางเหนือเสร็จจากทางเหนือลงมาใต้ครับตรงนั้นคุณน็อกรายงานว่ามันเป็นพื้นที่ป่าป่าอยู่บางส่วนที่ว่าเราสามารถอ่าตีทางใต้ได้ที่ปลอดภัยกว่าเรา เราจะมาตีทางใต้เป็นจุดที่สองอะครับ อันนี้ถูกไหมคุณน็อก
ถูกต้องครับ ก็คือตามที่ผบตรได้กล่าวไว้นะครับ ถ้าหากเราโจมตีป้อมปราการทางทิศเหนือสำเร็จนะครับ คุณเปิดแผนที่ดูนะครับ คุณจะเห็นป่าเล็กๆ อยู่ทางเซาอีของเราใกล้ๆกับตำแหน่ง
ใครเพิ่งมาน่ะอ้าว สงเกต
ของป้อมปราการทางทิศเหนือนะครับ
มานี่มา
เราสามารถแทรกซึม
มาฟังประชุมกันดีกว่า
หรือเข้าไปสเกลได้นะครับผมอ่าต่อครับท่านผบตร
ครับผมเดี๋ยวฟังห่างๆครับ
อ่าพอเราตีใช่ไหมครับพอเราตีครบสามบังเกอร์นะครับ ข้างในเราไม่ผมผมผมทราบมาว่าน่าจะมีเป็นกุญแจที่ว่าสามารถพาเราเข้าไปตรงจุดกึ่งกลางได้ นะครับ คือเราไม่รู้ว่ากุญแจจะอยู่ในบังเกอร์ไหนครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้เราต้องตีให้ครบทุกบังเกอร์เพื่อจะหากุญแจเข้าไปในจุด จุดอ่าห้องวิจัยหรืออะไรของเขานี่แหละอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่ผบฉันเสริมให้
ครับ
ครับ
ฉันคิดว่ากุญแจน่ะ ถ้าเป็นเหมือนโลกเก่าน่ะเวลาอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการเปิดแบบสองถึงสาม บิตหมายความว่าเคยเห็นที่เขากดนิวเคลียร์กันไหมพวกเรา มันจะต้องมีกุญแจสองถึงสามอันนั่นแหละอย่างนั้นน่ะ
อ่าอ่า ครับ
ฉันเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นฉันเลยคิดว่านะฉันฉันคิดว่านะฉันเดาว่าทุกอันน่ะ
ครับ
จะมีกุญแจอยู่ทั้งหมดเลยผบแล้วเราอาจจะต้องเอามารวมกันนะนะที่ฉันคิดไว้อ่ะจบผ่าน
โอเค ก็แนวแนวการโจมตีผมก็คิดมา เท่านี้ ส่วนถ้ามีทางคุณน็อกหรือว่านายพลนิกจะเสนออะไรเข้ามาก็ได้ครับ
ครับ อันนี้ขอเสริมแล้วกันครับ เมื่อวานนะครับ ก็ได้มีการเก็บข้อมูลเรียบร้อย ผมกับ ผมกับเอ่อความรู้สึกของเสนะครับ ที่ให้ข้อมูลบางส่วนนะครับ ยังมีความรู้สึกว่า ถ้าหากเราไปทำการโจมตีบังเกอร์ทั้งสามป้อมนะครับ แล้วทำการไขทั้งหมดเลยเนี่ย เกรงว่า ยุทโธปกรณ์ในการไขเป็นการสะเดาะของเราจะไม่พอครับ จึง ท่านนายพลนิก นะครับ เลยเสนอมาว่าถ้าเกิดเรา ไขเฉพาะ ประตูที่เป็นเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ท่านท่านผบตรคิดว่าไงครับ
ประตูล็อกกลางใช่ไหม
อ่าอันนั้นเรา ประตูล็อกกลางเหรอ
ใช่
เพราะว่า
อันนี้อันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันครับ
เราต้องการ เราต้องการคีย์การ์ดหรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในนั้นที่จะพาให้เราไปสู่ไอ้จุดแดงใช่ไหมล่ะผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ายุทโธปกรณ์น่ะ
ใช่ใช่ก็ ประมาณนั้นครับก็ดีอยู่เหมือนกันตรงนี้ผมเห็นด้วยฮะ
ครับผม
ใครมันกินแครกเกอร์แซ่บมาก
แต่ คนคนไขของเราจะเป็นใครก่อน ตอนนี้เพราะว่า คนไขของผมไม่อยู่อะสิ
ผมน็อก นักลาสอาสาแนวหน้าครับ
อืมได้ได้ได้
Red Ocean มีกี่คนนะ ไอรอนมีกี่คนตำรวจมีกี่คนหมายถึงคนไขอ่ะคนที่ไขได้อะ
คนไขของผมมีมีสองคนมีอเล็กกับมีสุพรรณ
อ่า
แล้วก็
ใช่ยังไม่ออกจากเต็นท์
จะมีใช่แต่ก็จะมีทาคุมิแล้วก็มีวันลบอีก แต่ว่าทาคุมิกับวันลบยังไม่เซียนเหมือนกับอเล็กกับสุพรรณ
รับทราบ แล้วเลสอ่ะ เลสมีแค่น้องคนเดียวเหรอคนอื่นไขได้ไหมเสอ่ะ
ฮะผมเหรอผมยกได้อย่างเดียว
ยกไข
คนไข่
แบกแบกแบกขึ้นหลังครับ
น็อกมีน็อกมีน็อก
สร้างได้ไหม
ครับ
ใช่
ทางและในโซเชียลก็จะมีลองน็อกลองน็อกลองน็อกแล้วก็ลองน็อกครับผมรายงานครับ
เราเรากินเรากินให้มันเสร็จก่อน
แล้ว อะไรกันเนี่ย Red Ocean เป็นโจรทั้งค่ายแต่ขายได้คนเดียว โอ้
เวลาไปปล้นมันไม่ต้องขาย
โอ้โห
เยอะวุ่นวายครับ
โอ้โหเป็นคนตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดแบบนั้นนี่ผมลำบากใจนะเนี่ย
เลยนะ
ถ้า
ไม่ไม่
ถ้าพูดแบบนั้นฝ่ายผมลำบากใจเลย
แล้ว
มีคนเดียวคนเดียวก็พอแล้ว
แล้ว
อุตส่าห์พูดไปหมดเปลือกเลย
ไอรอนอย่าบอกนะว่าเป็นพันเอกอีเอกเอก
ใช่
ใช่ครับพันเอกเอกเอกครับ
พันเอกเอกเอกไขเพิ่งหัดเมื่อวาน
พันเอกไอแซดครับ
พันเอกไอแซคมาปะเนี่ย
คือฟื้น วันนี้เขาติดโอซีครับ แต่ว่าต้องฟื้นความทรงจำสิบแปดล้านปีก่อนเขานะ
โอ้
แล้วมีประชาชนวิศวกรหรือหมอในนี้ไขได้ไหม เฮ้ยไอเดี๋ยวก่อนนะทุกคนฉันจะบอกอย่างนี้ อ่าหมอแคร์เผย skill โจรออกมาแล้วเมื่อก่อนเธอเป็นโจรอ่ะพวกเรา
เป็นอย่างนี้นี่เอง
แงะตู้ยาที่โรงพยาบาลบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
พวกนายอาจจะไม่คิดไม่คาดกันนะแต่ว่าหมอแคร์เขาเป็นผู้หญิงที่เมื่อก่อนเขาเป็นโจรเขา solo queue บล็อกคนเดียวแล้วรู้หรือเปล่า
โอ้
ยังโหดจริง โอ้ยสุดยอดเลยบอส
ไม่จริงนะฉันโกหก
อ้าวอ้าว หักเหลี่ยมเลย
ผู้นำเรือ
แต่ละค่ายก็เอามารวมกันก่อนว่ามีกันเท่าไหร่ ทางค่ายไหนมีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ดีกว่า อ่า แบบนี้เนาะ
ครับ
ได้
ผมว่าพรุ่งนี้ก็ดีครับเผื่อว่าประชาชนเขามีของอะไรเงี้ยที่เขาอยากไปด้วยหรืออยากจะส่งให้เราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้เอามารวบรวมให้เราได้ เพราะว่าผมมองว่า ในบังเกอร์มัน ประตูน่ะมันใส่พวกล็อกไฟฟ้าได้ใช่ไหมผมว่าการป้องกันยังไงของพวกนั้นน่ะเทคโนโลยีมันสูงอ่ะต้องระวังเรื่องล็อกไฟฟ้าด้วย
ครับมีความเป็นไปได้ครับท่านขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ใช่
โอเคก็เป็น
โอเคก็
ตามนั้นครับพรุ่งนี้หลังสหภาพรวมกันที่เมือง
อีกนิดอีกนิดนึงครับขอเสริมนิดนึงครับ ขออนุญาตนะครับเอ่อเรื่องประชาชนนะครับท่านใดถ้าคุณ ไม่มี ความประสงค์ที่จะไปร่วม หรือเดินทางไปด้วยนะครับแต่ มีสิ่งของที่จะร่วมบริจาคในการ ทำปฏิบัติเอ่อปฏิบัติภารกิจในรอบนี้นะครับก็ คุยกับโค้ช แต่ละฝ่ายได้นะครับแล้วก็ดีลกันนะครับ เอ่ออย่างเราที่เราต้องการก็คือมีถุงมือยางนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเอ่อเข็มฉีดยานะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอ่อ น้ำอาหารและยาก็พอได้นะครับอ่าก็ช่วยกันได้นะครับน้ำและอาหารเป็นเสบียงครับ เอ่อเสื้อกันหนาวนะครับ อ่าช่วยรักษาอุณหภูมินะครับแล้วก็บรรดาอุปกรณ์การตัดระเบิดการไขประตูนะครับมีนิดนิดหน่อยสะสมสมทบกันมาได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับใครตดวะ
เอ่อมีคำถามครับมีคำถามจากแกรี่บัตเลอร์ครับ
ครับผมมามาเลย
ครับ
ในวันที่เราจะไปตีป้อมสามเหลืองเนี่ยครับเป็นไปได้ไหมที่ที่จะขออาสาสมัครจากทีมแพทย์เพื่อเอ่อปฏิบัติงานแพทย์สนามครับผม ส่วนเรื่องของความปลอดภัยทางตำรวจสามารถจัดสรรเอ่อการดูแลความปลอดภัยให้ได้ครับ
ผมอยากจะบอกว่าเรามีหมอดอนไปด้วยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับขอบขอบคุณครับ
แต่ผมไม่ได้ช่วยเหลือหรืออุดหนุนปัจจัยใดๆนะ ตรงนั้น
ผมว่าจะชวนหมอแคริสไปด้วยนะเผื่อเขาจะไป เผย skill โจรตรงนู้น
มือแตกแน่
หมอว่างหรือเปล่า
ชวนมาท่าไป
มือแตก
เออแล้วก็ว่าจะชวนแม่หมอลาท่าไปไถกับดักให้มันระเบิดระเบิด
ใช่เอาลาท่าไปคอย
ไปจริงอ่ะ
งั้นนายพล
เฮ้ย
นาย นายพลนายพลรับผิดชอบนะ ผมขอเก็บของของผมก่อน
อ่าโอเคตามตามนั้นครับพรุ่งนี้เจอกันหลังสหภาพที่นี่
โอเค พรุ่งนี้เจอกัน ได้ครับ
เฮ้ย
ก็เตรียมของกันมาเลย
หรือเปล่าวะเนี่ย
ไปตีห้า
ทำมันเลย
อ่าไอรอนลีเจียนไปรวมที่
ตำรวจจัดของ
ตำรวจตำรวจไปดูหน้าประตูประตูใหญ่ด่วนเลย
ครับผม
ระวังนะระเบิดระเบิดท่าน
ระวังระวังถอยถอยถอย
กำแพงแตกเราตายแน่
อย่าให้อย่าให้กำแพงแตกนะอย่าให้กำแพงแตกนะ
รับทราบครับ
เมืองปกติดีนะครับท้ายเมืองปกติ
ปกติครับผมล่อมาอยู่
เกิดอีกแล้วนะ
มีระเบิดอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ฝั่งฝั่งขวาครับ กำแพงฝั่งขวา ตัวเหลืองมา
นี่นี่ครับผมล่อมันออกมาทางขวา
โอ้ยผมโดน
เฮ้ย มีซอมบี้ทะลุออกไป
มีเก็บของชนกับผม
รู้กำแพงมา ของตำรวจเรามีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ
อ๋อหายแล้วครับ
โอเคโอเค
นิดหน่อยหน่อย
ก็แค่เฉียด
โอเคผมโดนไปหนึ่งตับ
มีซอมบี้อยู่นอกกำแพงอยู่อีก อ้าวตายแล้ว น่าจะแตกอะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ทาคุมิแตกเหรอ
แตกครับแตก
ข้างข้างร้านค้า ใช่ไหม
เซฟที่หนึ่ง
ใช่ครับ
เกิดใครยิงก็ได้ครับถอย
เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยท่าน
อะไรเอ่ย
ได้ถ้ายิงมันระเบิดเลยไง ถอยมาหน่อยมันมีระยะเวลาหนีอยู่
มันพยายามจะต่อกำแพงเราทางฝั่งทิศเหนือ ทำไมต้องเป็นทิศเหนือ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
เยอะเกิน
โอ้ยมันเกิดฝั่งซ้ายแล้วนะ ไอ้ซ้ายของกำแพงเมือง นั่นไง ข้างล่างเห็นปะใครยิงอยู่นะ
ระวังตัวไว้พวกเรา
ยังยังครับไม่
มีระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยหน้าประตูหน้าประตู
แตกเหรอ
ประตูแตกประตูแตกถอยครับถอยครับ
ยังยังไม่แตกครับเดี๋ยวจะแตกแล้ว
ถอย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 
มันจะแตกแล้วท่านทาคุมิอย่าเพิ่งออกมาครับ
อ่าฮะ
อย่าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวมันมาอีกอย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้ประตูเดี๋ยวมันมาอีกแน่นอน
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันอยู่ข้างในเลย โอ้มันอยู่ข้างในเลย
ใครเปิดประตูอ่ะ
ไม่ไม่ประตูเปิดเอง ปิดละปิดละ
เฮ้ยกระโปรงแตกปะวะ
ไม่แตกไม่แตก
ไม่ไม่ไม่ขวามือขวาขวามือทิศเหนือทิศเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้คนทางนั้นเช็ค
ครับยังยังไม่แตก
โอ้ย เปิดอีกแล้ว
เต็มเต็ม
ไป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 
ใช่ใช่ขอขอมาหน่อยครับ
อ๋อมีคนล้ม
ใครล้มน่ะใครล้ม
แตกเหรอ
โอเค
ผมผมครับ
ตำรวจครับตำรวจครับ
ใครเป็นคนล้ม
ลงครับ
เอาเอาท่านทาคุมิตัว
ใช่ใช่ครับ
โอเคคุ้มกันคุ้มกัน อย่ายัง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  เหนียวมาเหนียวมา
ถอยถอย
ถอยถอยถอย สวยสวยสวย
เฮ้ย
ระวัง นอนตาย
อย่าขวางทางคนกันเอง
ตายผบกูตาย
ผมผมผมจะไปปิดประตูให้นะ
ไปเลยท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรท่าน
ไม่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 ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ปิดแล้ว เดี๋ยวมันก็แตก
จบแล้วใช่ไหม
พูดนะ ได้รับวิทยุมาว่ากำแพงฝั่งทิศเหนือมีซอมบี้ทหาร
ดาบหายเลยอะ
ประมาณยี่สิบตัวนะ
นี่แหละ พอระวัง
โอ้
มาแล้ว
อ๋อไม่ใช่ท่านผู้นำ ทีนี้มาแล้วสะใจมากเลย
นี่ท่านอวดปืนใช่ไหม
<laughs> เสียงเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย ผมก็นึกว่ามันขนมาถล่มเรา
ใช่
ใช่แล้ว มันอาจจะกำลังตั้งตัวอยู่ที่ทางเหนือหรือเปล่าเพราะว่ามันรู้แล้วดีว่าพวกเรา ไปที่นั่นน่ะ
ใช่ใช่
มันก็เลยเลือกที่จะส่งผู้ติดเชื้อมาแทนน่ะ
โอ้โหแม่หมอปีนบ้านนู่น โอ้โห เอายาพารามาหน่อยสิปวดหัวจังเลย
หมอดอนเอาวันนี้นาทาได้รับการบำบัดจิตยังน่ะดูสิเธอเครียดมากนะหมอพันเธอจะ โดดแล้ว ท่านพักดีขึ้นไปเจรจากับเธอหน่อย
โอ้โหคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับผม
อ้าว
ไม่ไหวครับขอผ่านครับ โอ้ ลงมาลงมาเถอะเพราะทางบ้านให้อภัยแล้วลงมาเถอะ ให้อภัยแล้วลงมาเถอะ
ปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปตกปลา ผมขึ้นไม่เป็นนะสิไม่เคยขึ้นตรงนู้นนะขึ้นไปยังไง